Peace up, A-Town down.
I get on the floor, then you get on the floor. If he gets on the floor, then you get on the floor. If I get on the floor, then you get on the floor. If he gets on the floor, everybody on the floor.
คนจีนอึ้งนักแสดงสาวไทยสวยขนาดนี้ยังได้เล่นเป็นแค่ตัวประกอบเองอย่างนั้นหรือ แล้วนักแสดงคนนี้คือใคร มีผลงานอะไรบ้าง และชาวจีนจะอวยถึงความสวยของนักแสดงท่านนี้เวอร์วังขนาดไหน ก็ไปฟังกันภายในคลิปกันครับ แต่ก่อนไปรับฟังความปังครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก Doggy พี เอ็ม ถ้าอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจเล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้สบาย หรือปิดหน้าจอฟังต่อยังได้ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุด สลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆแถมคุ้มสองต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ทักแอดมินแล้วบอกว่ามาจากช่องนิวบ๊ะบ๊ะแล้วก็รอรับบริการได้เลยก็ในโลกบันเทิงไทยนะครับ เรามักจะคุ้นชื่อกับดารานำพระเอกนางเอก ที่อยู่บนปกโปสเตอร์ แต่บางทีครับเพชรแท้อาจจะซ่อนอยู่ในบทเล็กๆ ที่ใครไม่ทันได้สังเกตก็ได้ครับ อย่างกรณีของไมค์วรัทยา ที่ตอนนี้กลายเป็นไวรัลใน TikTok จีนแบบไม่ทันตั้งตัวครับ จุดเริ่มต้นของไวรัลครับ เรื่องมันเริ่มเกิดจากคลิปการแสดงฉากหนึ่งที่เป็นฉากของไมค์ที่ถูกแฟนๆชาวจีนตัดตอนลงไปใน TikTok จริง ก็ภายในไม่กี่ชั่วโมงครับ ทั้งยอดวิวและยอดไลค์ก็พุ่งไปสูงมากเลยทีเดียวครับ และที่ทำให้คนจีนแตกตื่นไม่ใช่เนื้อหาของละครครับ แต่เป็นความสวยของไมค์ที่ทะลุจอไปถึงสายตาคนดูชาวจีน ไมค์วรัทยาจริงๆแล้วเป็นนักแสดงสมทบมากฝีมือ เธอผ่านงานมาหลายเรื่องทั้งละครดังซีรีส์โฆษณา โดยไมค์เริ่มเข้าวงการจากการประกวดนางงาม Miss Universe Thailand สองพันสิบสอง โดยได้รองอันดับหนึ่ง แล้วก็มีผลงานการแสดง Oh My Ghost ผีป่วนชวนมารัก รับบทไอด้า พีแชมป์กระหล่ำพลอย รับบทพลอยดุจแสง เมียจำเป็น รับบทกิ่งแก้ว มหานครเมืองหลวง รับบทธิดา และยังมีผลงานโฆษณาอีกมากมายครับ แต่เพราะบทบาทที่มาได้รับในละครมักจะเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆในเรื่องครับ คนไทยครับเลยไม่ค่อยรู้จักชื่อของเธอมากนัก แต่คราวนี้ครับพอคลิปของมายครับไปโผล่ใน TikTok จีนครับ คนจีนกลับมองว่านี่ไม่ใช่แค่ตัวประกอบธรรมดาครับ แต่นี่คือนางเอกลับที่รอเปล่งประกายในอนาคตข้างหน้าครับ ก็ถ้าถามว่าทำไมมายครับถึงปังเป็นไวรัลในจีนครับ เพราะว่าหน้าตาของมายมีความละมุนแบบสาวไทยแบบสามมิติครับ แต่ก็ดูเฉียบคมในแบบที่คนจีนชอบพอดีพอดี มีผิวที่สวยยิ้มสดใส และมีเสน่ห์สายตาแบบที่ใครเห็นก็ต้องมองซ้ำจนหลายคนถึงขั้นไปตามไอจีเพื่อพิสูจน์ว่าเธอเป็นใครกันแน่ บางคนถึงก็บอกว่าไทยแลนด์ยังมีเพชรในตม นักแสดงประกอบที่สวยกว่าดาราหลักบางคนซะอีก เอาละครับ ก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนกันได้เลยครับ มากันที่คอมเมนต์แรกครับ กล่าวว่า ฉันรู้สึกว่าสาวไทยมีพลังงานสูงแล้วก็เลือดลมไหลเวียนดี ผิวพรรณก็ดูสุขภาพดี ไม่ต้องผิวขาวเป็นพิเศษก็ดูมีชีวิตชีวาคอมเมนต์ท่านต่อมาครับกล่าวว่า ฉันรู้สึกเหมือนเธอเป็นนักแสดงละครไทยยุคแรกๆเลย นี่เป็นดาราหน้าใหม่ใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าเข้าวงการบันเทิงไทยยากมาก หน้าตาแบบนี้ยังเป็นแค่ตัวประกอบหรือคอมเมนต์ต่อไปครับกล่าวว่าสังเกตไหมคะว่าดาราหญิงในละครไทยหลายคนสวยมากๆเลยค่ะ ถึงแม้จะไม่ใช่นางเอก แต่พวกเธอก็ดูสง่างามแล้วก็โดดเด่นมากคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าฉันคิดเสมอว่าคนไทยมีหน้าตาที่ดีที่สุดในบรรดาชาวเอเชีย และก็มีคอมเมนต์เข้ามาเห็นด้วยนะครับว่าคนไทยให้ความรู้สึกเหมือนผิวของคนเอเชีย กับกระดูกโครงสร้างคนยุโรปรวมกันมันน่าทึ่งมาก พวกเขาดูแตกต่างจากลูกครึ่งประเทศอื่น คอมเมนต์ต่อไปครับกล่าวว่าเธอสวยมาก ฉันเคยเห็นดาราไทยหลายคนที่หน้าตาดีแล้วก็ตรงกับรสนิยมทางสุนทรียศาสตร์ของฉัน แต่พวกเขาได้รับเล่นแค่บทสมทบเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าครั้งแรกที่ฉันดูละครไทย ฉันเห็นเธอเล่นเป็นน้องสาวของพระเอก เธอสวยมาก ต่อมาฉันดูเรื่อง New Iron Heart และพบว่าเธอก็ดูหน้าตาคุ้นๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันวางแผนไว้อนาคตว่าจะโตมามีหน้าตาแบบเธอ คอมเมนต์ต่อไปครับ ดาราไทยสวยจริงๆ ยิ่งมองยิ่งสวย พวกเธอสวยแบบธรรมชาติ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับครับว่า นั่นเป็นเพราะพวกเขามียีนฝรั่ง และนี้จะเห็นได้ในประเทศจีนในอนาคต สุนทรียศาสตร์ตะวันตกจะกลายเป็นกระแสหลัก คอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่า สาเหตุหลักก็คือดาราสาวไทยหลายคนมีความเป็นผู้หญิงมาก มีหุ่นโค้งเว้า ซึ่งถือเป็นเรื่องดี คอมเมนต์ต่อมาครับได้กล่าวว่า ฉันรู้สึกว่าสาวงามในเมืองไทยทุกคนล้วนมีแต่รูปร่างหน้าตาราวกับนางพญางู พวกเธอมีหัวเล็ก หน้าเล็ก หุ่นเพรียวบาง สูงโปร่งตาโต แล้วก็บอบบางมาก คอมเมนต์ต่อไปครับได้กล่าวว่า ดาราสาววงการบันเทิงไทยทุกคนสวยงามมากๆ สมกับเป็นดารา คอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้มาคอมเมนต์ออกแนวประชดประชันนะครับว่า ถ้าจะชมเธอก็ชมเธอไปเถอะ ทำไมจะต้องเอาดาราหญิงในวงการบันเทิงจีนมาพูดด้วย ดาราหญิงจีนหลายคนก็ไม่ได้แย่เลยนะ อิจฉาความสวยสุขภาพดีของเธอจัง แล้วทำไมถึงบ่นดาราหญิงจีนกันนัก คอมเมนต์ต่อไปครับ เวลาผมออกไปข้างนอก ชาวต่างชาติมักจะเข้าใจผิดว่าผมเป็นคนไทย ปรากฏว่าพวกเขาชมผมที่หน้าตาสามมิติต่างหาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันชอบรูปลักษณ์ของสาวไทยเป็นพิเศษ พวกเธอมีเสน่ห์มาก ท่านต่อมาครับกล่าวว่าเป็นความรู้สึกของดาราฮ่องกงยุคแรกๆ คอมเมนต์ต่อไปครับกล่าวว่ารูปหน้าแบบนี้เป็นเอกลักษณ์มาก ถือเป็นต้นแบบของการทำศัลยกรรมพลาสติก คอมเมนต์ต่อไปครับกล่าวว่าโครงกระดูกยุโรปและอเมริกา ผิวของตะวันออก และเซซิเลียจางก็เป็นประเภทเดียวกันกับเธอ คอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้กล่าวว่าคนไทยนี่ดูเข้มกันทุกคนจริงๆ เพราะว่ามีเลือดผสม สีสันจัดจ้านทำให้ดูโดดเด่น แถมยังทำให้ดูเป็นสาวสวยได้ง่ายๆอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ คิ้วและดวงตาของจางเจนีมีความคล้ายคลึงกับนักแสดงหญิงคนนี้ท่านต่อมาครับได้กล่าวว่าดารานักแสดงไทยมีโครงกระดูกสามมิติแบบฝรั่งและผิวพรรณนุ่มนวลแบบตะวันออก จึงผสมผสานกันได้อย่างลงตัวและดูสบายตาเป็นอย่างยิ่งคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าทำไมสาวไทยถึงดูคล้ายนางเอกในนิยายสมัยเด็กที่ฉันจินตนาการไว้ ดาราสาวไทยก็สวยเหมือนกัน แต่พวกเธอก็มีข้อเสีย ผู้หญิงที่สวยควรมีรูปร่างและหน้าตาที่สมส่วน จริงๆถ้ามองแค่หน้านะ แต่พวกเธอทุกคนมีหน้าอกที่แบนราบและรูปร่างเหมือนเด็กประถมท่านต่อมาครับได้บอกว่าเวลาดูละครไทยรู้สึกว่าเสื้อผ้าที่ออกแบบโดยนักออกแบบไทยสวยงามมาก และสามารถสะท้อนความสวยงามของรูปร่างผู้หญิงได้ และยังแมทได้ดีมากอีกด้วยท่านต่อไปครับก็ได้บอกว่าสาวสวยในละครไทยหน้าตาเหมือนนางพญางูเลย ดูสดใสมาก และคอมเมนต์สุดท้ายครับ กล่าวเอาไว้ว่าดาราสาวไทยฮอตมาก พวกเธอต้องมีหุ่นดีฝีมือการแสดงดีส่วนสูงและหน้าตาสวยถึงจะโดดเด่น วงการบันเทิงไทยเป็นการต่อสู้กันระหว่างเทพ บางทีความดังครับอาจจะไม่ต้องรอเป็นนางเอกนะครับ แค่ยืนเฉยๆอยู่ในเฟรม แต่ความสวยมันทะลุจอออกไปก็เพียงพอจะสร้างตำนานแล้วครับ และนั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมาย วรัตยา และมายวรัตยาจะสามารถแจ้งเกิดได้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ถ้ามีเรื่องราวไว้เล่าเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ